สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเหมือนเช่นเคยครับ story ในโลกของหนังแบบนี้นะครับมีเล่าสู่กันฟังอยู่เรื่อยๆนะครับเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมนะฮะพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังแล้วแต่เลย วันนี้ โผล่มาเยอะหน่อยละกันช่วงหลังๆนี่เปิดฤดูกาลแล้วก็เลยแบบ อยากจะเร่งเครื่องหน่อยครับให้พยายามมีคลิปออกอยู่ในช่องของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็อาจจะหยิบประเด็นนอกจากจะเป็นเรื่องของ timeless เนาะที่เอามาเล่าสู่กันฟังเรื่องอดีตเรื่องอะไรก็ตามแต่ เรื่องในปัจจุบันเนี่ยนะครับนอกจากเล่าหลังเกมของลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันมีมันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นั้นก็จะหยิบยกมาแล้วกันมาเล่าให้ทุกคนฟังเหมือนเดิมนะครับ ผ่านพ้นนัดแรกไปแล้วนะฮะ ช่วงคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มีโอกาสได้ นั่งดูยาวๆเลยมีอะไรให้พูดถึงเยอะมากครับทั้งสองคู่เลยจริงๆมีสามคู่ใช่ไหมมีเลสเตอร์กับเบรนท์ฟอร์ดด้วยแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมมองไปที่สองทีมจากแมนเชสเตอร์ทั้งยูไนเต็ดและก็แมนซิตี้ เอามาหยิบยกประเด็นมา พูดถึงกันแล้วกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแมนยูไนเต็ดทำไมถึงแพ้ไบรตันคาบ้านหรือแมนซิตี้ทำไมมันโหดจังครับบุกไปชนะเวสต์แฮมได้สำเร็จ ค่อยๆไปทีละเรื่องแล้วกันนะฮะ แมนยูไนเต็ดก่อนนะครับ อันนี้เราติดตาม อันดับแรกเนี่ยคืออยากรู้ว่าเทนฮากจะแก้ปัญหายังไงครับเพราะว่าช่วง pre-season อุ่นเครื่องเนี่ย อองโตนี่มาร์ซิยาลถือว่าเป็นหนึ่งในแกนหลัก ของแนวรุกใช่ไหมฮะทุกคนรู้ดีอยู่แล้วแต่พอมีการบาดเจ็บอะจะทำยังไง ช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับในรายการเก๋าเกมนะฮะ ที่ออกอากาศทางช่องทีสปอร์ตมีผมมี คุณสมัยฮิวนะครับจ่าเม้งของผมแล้วก็มีพี่กบครับกิติกรดมผลพูดคุยกัน จ่าเม้งบอกว่าถ้า เอาเฉพาะเหตุผลฟุตบอลนะ โรนัลโดต้องได้เล่นเพราะมันตัวมันเจ็บไง ตามตำแหน่งอ่ะควรจะต้องได้เล่น แต่ถ้าเอาเหตุผลอื่นๆเอามาประกอบกันด้วย เรื่องของทัศนคติเรื่องของระเบียบวินัยหรือต่างๆนะ ไม่ควรได้เล่น ซึ่งมันก็เป็นคำถามก่อนเกมอยู่แบบนี้อยู่แล้วครับ สุดท้ายเทนฮาก เลือกที่จะยังไม่ใช้โรนัลโดเป็นตัวจริงครับ แต่มีทั้งบรูโน่ เฟร์นันเดสมีทั้งคริสเตียน อีริกเซนครับ และสองคนเนี้ยก็คอยสลับกันขึ้นไป จะเล่นเป็น false nine ก็ได้ครับเป็นกองหน้าอยู่ข้างบนนะครับขนาบข้างด้วยจอห์นซานโชกับมาคัสแรชฟอร์ด มองในแผนผัง มันก็น่าสนใจครับการจูนให้บรูโน่และคริสเตียน อีริกเซนซึ่งผมรู้สึกว่ามันสไตล์คล้ายๆกันให้เล่นอยู่ในทีมเดียวกันได้มันท้าทายดี แต่ผลลัพธ์ออกมาเกมนี้มันยังไม่ work ครับ ไม่รู้ว่าจังหวะใครขึ้นใครลงหรือการสอดประสานต่างๆในพื้นที่สุดท้ายเนี่ย มันควรจะต้องทำยังไง ผมมองไปที่ด้วยวิธีการเล่นด้วยของตัวนักเตะเองด้วยนะครับ คือเทนฮากเนี่ยเข้ามาครับ พยายามจะ ปรับทั้งโครงสร้างทั้งรูปแบบทั้งระบบการเล่นวิธีการเล่นแท็กติกต่างๆ proactive ครับเขาใช้คำนี้ออกบอลให้เร็วมีความแม่นยำขับเคลื่อนไปข้างหน้าวิ่งไล่กดดันขยันพลังงานทุกอย่างต้องมาให้ครบแต่มันออกมาในเกมเนี่ย ผมรู้สึกว่าการลำเลียงบอลขึ้นไป จากหลังขึ้นไปกลางจากกลางขึ้นไปหน้าเนี่ย มันช้าครับ สำหรับตัวผมนะ คือถ้าเทียบกับ speed บอลของเอาเอาเกม คอมมูนิตี้ชิลด์ก็ได้ครับที่ลิเวอร์พูลเจอกับแมนซิตี้อ่ะ โอ้โหอันนั้นมันแบบใส่เกียร์อยู่ในระดับรถสปอร์ตแล้วครับแต่แมนยูไนเต็ดเนี่ยมันยังเป็นรถซีดานปกติอะรถบ้านๆอ่ะที่ต้องค่อยๆขับเคลื่อนขึ้นไป แล้วพอไปถึงข้างบนน่ะนะครับ ตัวรุกหลายๆคนก็มักจะใช้เวลาเยอะกับลูกบอล จะเลี้ยงจี้จะครองบอลกับตัวเนี่ยทั้งซานโชทั้งแรดฟอร์ดเราเห็นเลยอันนี้อันนี้ตั้งคำถามนะครับ มันต้องเร็วกว่านี้ไหมหรือมันต้องมี ความเฉียบขาด ในการตัดสินใจอ่ะ อยู่ในพื้นที่สุดท้ายแล้วนะครับจะทำอะไรก็ต้องรีบทำไม่งั้นโดนครับบนเวทีพรีเมียร์ลีกมันแทบจะไม่มีช่วงเวลาเว้นว่าให้ใครได้หายใจอยู่แล้ว แล้วทีมเวิร์คของไบรตันมันก็ชัดเจนกว่า แกรมพอตเตอร์สร้างทีมนี้มากับมือครับ อยู่ในระบบแผนผังเนี่ยจะตัวเลขอะไรก็ตามครับ แต่ในวิธีการเล่นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เห็นยืดหยุ่นได้เลยก็คือโจเอลเฟลมัน เวลาตั้งเกมรุกนะฮะเฟลมันก็จะขยับทางไปด้านขวาเหมือนเป็นแบ็คขวาได้เลย เวลาตั้งเกมรับขยับเข้ามาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟด้านขวาแล้วก็รอครับ รอคนที่จะลงมาอุดรอยรั่วเหมือนจะตั้งรับเป็นห้าคนได้ ซึ่งในช่วงแรกก็จะเป็นโซลิมาร์ชแล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นไมทอซาก็ปรอสกาโกสเนี่ยแหละครับ สลับกันไป ตรงกลางใช้ความสดความหนุ่มของมอเสสซาเซโดครับไม่มีอีฟบิซูมาก็มีเด็กคนนี้ครับรอติดตามครับซาเซโดเล่นดีมาก อัดทุกอย่างครอบครองพื้นที่ได้หมดและใช้ความขยันของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ข้างบนก็ลาลาน่าคอยวิ่งไล่ปักหลักด้วยแดนนี่เวเบก จริงๆไม่ได้ซับซ้อนครับแต่ทีมเวิร์กดีเล่นด้วยกันมานานรู้วิธีการว่าต้องทำยังไงยืดหยุ่นหมุนกันได้โกรสกับ ทอซาเนี่ยหมุนกันอย่างแบบ เดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้ายงงคนดูยังงงแต่แต่ผลลัพธ์ที่ดี เพราะครึ่งหลังเนี่ยโอเคครับ ส่งโรนัลโดลงมาเนี่ย มันมีช่วงเวลาดีๆครับคือในช่วงที่คริสเตียน เอริกเซนถอยลงมา ถอยลงมาเป็นตัวควบคุมจังหวะเป็นตัวปั้นเกม และการมีหน้าเป้าจริงๆเนี่ยมันก็มีความใกล้เคียงมากขึ้นแล้วกันผมใช้คำนี้ แต่สุดท้ายแล้วประสิทธิภาพในเกมรุกเนี่ย อันเนี้ยมันจบไม่ได้ครับประตูที่ได้มาก็ต้องยอมรับว่า มันก็ยังมีโชคมีดวงอยู่บ้างบอลตกใส่ดาโลกระเด้งมาแล้วโรเบิร์ตซันเชสต้องปัดทิ้งอ้าวปรากฏไปโดนเพื่อนอีก แมนเชสเตอร์ทำเข้าประตูเองไป ที่เหลือก็ จังหวะจบมันต้องโชว์นี้แล้วก็รูปแบบวิธีการเล่นต้อง ผมรู้สึกว่ามันต้องจังหวะมันต้องเร็วกว่านี้นิดนึง ไม่งั้นยากครับ ยากเหมือนที่เอริกเทนฮากบอกหลังเกมนั่นครับว่าที่นี่พรีเมียร์ลีกครับยากแบบนรกแตกครับตัวคุณอาจจะต้องการขอเวลาในการในการปรับปรุงในการปรับจูนหน่อยแต่ถามว่าจะมีคนรอไหมอันนี้ไม่รู้ ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่มันออกมา เทนฮากบอกเสียประตูง่ายไปครับสองลูกจังมีจังหวะสวนกลับที่ บางครั้งก็เสียบอลง่ายๆแล้วโดนตัดกลับมาอ้าว คือเสียง่ายจนแบบอ่ะ จู่ๆก็โดนอ่ะ กว่าจะยิงได้แต่ละลูกเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญแต่เสียเสียง่ายเหลือเกิน รัสซันโกสเนี่ยนะครับซีซั่นที่แล้วเนี่ยทั้งปีนะฮะ ยิงในพรีเมียร์ลีกสองลูกครับ ซีซั่นนี้เปิดมาตุ้มเอาแค่ครึ่งแรกก็ได้สี่สิบห้านาทีแรกของเกมแรกยิงไปแล้วสองลูก ซึ่งนั่นคือโจทย์ที่เทนฮากต้องต้องหาจุดลงตัวให้ได้ครับ ส่วนนักเตะใหม่คนอื่นอ่ะอย่างเช่นอ่า ริซันโดก็ได้ครับริซันโดมาร์ติเนส สำหรับผมแค่ประคองตัวได้ครับ เฉพาะด้านนี้นะมันยังไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรมากมายขนาดนั้นแต่วิธีการออกบอลอ่ะความแม่นยำ วางยาวอะไรเงี้ยอ่ะโอเค แต่ในจังหวะเกมรับเนี่ย พอมันมาเจอความแข็งแกร่งบนเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลายๆครั้งก็ก็ร่วงเหมือนกันนะครับมีช็อตที่โดนใบเหลืองเนี่ยก็เพราะแบบนี้โดนแท็กเข้ามาสองคนแล้วเอาไม่อยู่ หรือในจังหวะการเซตลูกตั้งเตะเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าริซานโดมาร์ติเนสเสียเปรียบ จากการประกบกับลุยส์ดังค์แอนดี้เวบสเตอร์ชวนเฟลแมนเอาแค่นี้ก็ได้ครับ มีช็อตนึงโอ้โหยืนประกบกับดังแบบ มันจะไป take กันยังไงมันยากแต่เรื่องเทคนิคบอลบนพื้นเนี่ยไม่มีปัญหาครับเพียงแต่ว่าผลลัพธ์มันยังไม่มา เพราะฉะนั้นผลงานของมาร์ติเนสมันก็เลยต้องพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆแบบนี้แต่ตรงกลางหนักจริงครับ อันนี้ แฟนๆปีศาจแดงคงจะรู้ดีอยู่แล้วทั้งเฟร็ดทั้งแม็กโทมิเน่ มีส่วนสำคัญมากที่ทำให้ เกมมันมันไม่เสถียร ถ้าคุณมีกลางรับที่มันฉมังกว่านี้หน่อยนะ มันจะ setting ได้ครับมันจะ control ได้ บุกขึ้นไปโดนสวนกลับมาตัดกลับมาได้แล้ว บุกขึ้นไปอีกกดเข้าไปเรื่อยๆมันจะนิ่งมันจะมีความต่อเนื่องแล้วมันจะมีความอิสระในการเล่นเกมรุกมากขึ้นเลยเพราะทุกคนไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง แต่พอแบบเนี้ยหลุดแล้วมันหลุดเลยครับหลุดแล้วอ่ะเป็นภาระของแม็กควายเป็นภาระของมาร์ติเนสเฟร็ดจ่ายบอลเสียเยอะมากครับแม็กโทมิเน่ก็ตัดสินใจดูเก้ๆกังๆอ่ะซึ่งผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมแฟนผีถึงรู้สึกไม่ค่อย happy กับคู่นี้เท่าไหร่ เป็นโจทย์หลายข้อเลยครับ ที่เอริกเทนฮากต้องเดินหน้าต่อไป ข้ามไปที่แมนซิตี้บ้าง เกมแพ้ลิเวอร์พูลในคอมมูนิตี้ชิลด์ว้าวเป๊ปบอกว่า ยังไงก็ต้องก็ต้องแก้ไขกันไปครับ แต่ทุกคนก็มองไปถึงผลงานที่มันดูน่าผิดหวัง ของเออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์ แต่พอมาถึงเกมนี้เนี่ยโอ้โหแน่นอนแหละผมก็เอียงเอียงไปทางเวสต์แฮมแหละว่าเฮ้ยมันน่าจะสู้ได้หน่อยเว้ยยันได้อยู่หน่อยเว้ยไม่เสียตัวหลักเลยใช่ไหมฮะจาร์โบเวนยังอยู่เดแคนไรซ์ยังอยู่อันโตนิโอยังอยู่อาจจะมีกังวลเล็กน้อยตรงนี้คู่เซนฮาฟเกอร์ซูมากลายเป็นเบนจอห์นสันซึ่งเป็นเด็กดาวรุ่งนะฮะ แล้วเล่นไปเล่นมาอ้าวไฟเบสกี้เจ็บอีกดันไปชนกับฮาแลนด์นี่แหละนะฮะ ต้องเอาเรร่าลงมา โซซิตี้เนี่ยเดินเครื่องเหมือนเหมือนเป็นเครื่องจักรครับแล้วในจังหวะที่มันสม่ำเสมอด้วยปังปังปังไปเรื่อยไปเรื่อย passing game จ่ายบอลเป็นกลุ่มเป็นก้อนขยับขึ้นไปข้างหน้าตามจังหวะของตัวเอง มันต้องปรับแน่ๆครับ คือถ้าเป็นยุคปีที่แล้วสองปีที่แล้วเนี่ยเกมรุกข้างบนมันจะหมุนกันสนุกมาก แต่พอมีเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ปุ๊บมันต้องจูนครับเงยหน้าขึ้นมา การใช้ passing game ขึ้นไปจนถึงในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยอาจจะลดน้อยลงเพราะคุณมีกองหน้าตัวเป้าที่คอยเป็นหลัก เงยหน้าขึ้นมาเห็นแล้วจ่ายได้ ซึ่งในเกมแรกที่แพ้ลิเวอร์พูลใน Community Shield เนี่ยมันยังทำไม่ได้ครับมันต้องจูนมันต้องปรับแต่พอเกมนี้เนี่ย โอ้โห เดินเครื่องจนแบบเป็นเราก็คงคงยุบเหมือนกัน การ setting เกมขึ้นมาเนี่ยมีความหลากหลายมากอย่างเกมนี้เห็นเลยครับฟูลแบ็กสองข้าง คลายวอลเกอร์กับจอร์กันเซโลขยับเข้ามาเลยครับเหมือนที่เราเห็นแหละคือถ้าเป็นยุคปีสองปีก่อนเนี่ยจะเห็นขึ้นทีละฝั่งถูกไหมฮะถ้าขึ้นฝั่งขวา แบ็กซ้ายก็จะขยับเข้ามาเล่นเป็นตัว setting ตรงเกมแดนกลางได้ แต่เกมเนี้ยเห็นทั้งทั้งสองคนครับ ทั้งวอลเกอร์ทั้งกาเซโลบางครั้งเข้าไปใน ในจังหวะพร้อมๆกันด้วยโดยมีโรดรีครับปักหลักแล้วข้างบนเนี่ย มันฉีกแบบ บานออกแบบนี้ครับ เกริช อาจจะอยู่ริมเส้นสุดถัดลงมาเป็นกุนโดกัน ด้านขวา ชิงไปด้านนู้นฟิลโฟเดนถัดลงมาเป็นคิวินเดบรอยเท่าว่าคุณมีตัวเลือก สองคนอย่างน้อย ริมเส้นสุดพิงไปครับ แล้วค่อยตัดเข้ามา ส่วนเดบรอยกับกุนโดกันเนี่ยใช้จังหวะเหมาะสมทะลุขึ้นไปตรงๆได้เลย เพราะข้างหน้าคุณมีเออร์ลิงบราฮาแลนด์อยู่แล้ว ประตูแรกเห็นเลยครับมันเป็นประมาณนี้เซตขึ้นมาปังๆแล้วพอบอลอยู่ที่กุนโดกันแล้วออกบอลในกรอบเขตโทษอันนี้มันวัดแล้วครับว่าคุณคือกองหน้าอยู่ในระดับ top class จังหวะออกตัวการก้าวขาโอ้โห มันมีพลังมันมีความดุดันครับแล้ว ถึงบอลก่อน อาเรโอราอย่างชัดเจนแล้วมันมันใสสะอาดมากกับการเล่นจุดโทษซึ่งเป็นเพราะว่าคุณสมบัติของริงบาฮาแลนด์ครับ การออกตัว speed ต้นจังหวะการย่างขา ราวกับปีศาจครับถึงปึ้ง แล้วก็เบิกร่องจากจุดโทษของตัวเองได้สำเร็จ เรียบร้อย คราวนี้มัน บางช่วงบางเวลานะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลของแมนซิตี้เนี่ยทะลุไปถึง แปดสิบห้า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือกดจนแบบทุกทิศทางอ่ะทั้งริมเส้นสุดเข้ามาแล้วก็ฟูลแบ็กเข้ามาเซตตรงกลางอีก คือแทบจะไม่มีช่องว่างเลยครับ และคราวนี้พอเวสต์แฮมต้องพยายามเดินขึ้นมาบ้างเพราะตามหลังอยู่ คราวนี้พื้นที่ข้างหลังมันก็จะเยอะขึ้น ช่องไฟระหว่างการยืนตำแหน่งของแนวรับมีช่องว่างมากขึ้นน่ะนึกออกไหมครับเพราะทุกคนกำลังกำลัง setting เพื่อจะเดินเครื่องเกมรุก การยืนช่องไฟให้มันมีช่องเท่ากันหรือสมาธิในเกมรับมันหลุดลอยแน่ๆ และแมนซิตี้พร้อมโจมตีตรงนั้นเลย ประตูที่สองเห็นเลยว่าโอ้โห บอกตรงๆนะ สยองมาก บอลออกจากเท้าของฟินบรอยปึ้งและจังหวะการวิ่งของฮาแลนด์เนี่ย มันขยโยกมาก อย่างกับปีศาจจริงๆเร็วแข็งแกร่งดุดัน เฉียบคม วิ่งปึ้งปึ้งอ้อมแล้วให้ตัวเองนั้น เข้าทางเท้าซ้ายของตัวเอง แล้วก็แปลแบบโอ้ ยอมรับว่าเผลออุทานนะโอ้โห สยองจริง แล้วเราก็จะได้เห็นภาพแบบนี้ ในซีซั่นนี้เพิ่มเติมกว่านี้แน่ๆนะ ซึ่งมันเป็นโจทย์ยากมากครับ ในวันที่ซิตี้ลงล็อกแล้วในวันที่แผนของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามัน work นะ โอเคครับบางเกมบางนัด เป๊ปก็จะมีความ ความดื้อของตัวเองอ่ะ ถ้าใครบอกว่าแผนคุณไม่ work แผน A ไม่ work ทำไมไม่มีแผนสองแผนสาม เป๊ปก็จะทำให้มัน work ให้ได้ ทำไมไม่เปลี่ยนตัวนู่นนี่ บางเกมกูก็ไม่เปลี่ยนก็มีอะไรเงี้ย แต่เป๊ปเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ ซึ่งเขาอาจจะมีความสุขในเรื่องประมาณนี้ สัพยอกหลังเกมเลยไหมสัปดาห์ที่แล้วยังบอกว่าฮาแลนด์เป็นนักเตะล้มเหลว ไม่คมยิงนู่นนี่นั่นไม่เข้า สัปดาห์นี้โอ้เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้ว เขานำไปถูกเปรียบเทียบกับฮีโร่คนเก่าๆแล้วองรีโรนัลโดเชียเลอร์อารมณ์ก็เป็นประมาณนี้ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนครับว่าเมื่อมันจูนเครื่องกันติดแล้ว ความน่ากลัวมัน มหาศาลครับ แล้วคงต้องวัดต้องสู้กันแบบเนี้ย ทั้งซีซั่นแน่ๆ ใครชิงความได้เปรียบใครฉกฉวยโอกาสได้มากกว่ากันก็ควรได้รับรางวัลไป แต่พอนัดแรกเนี่ยเริ่มต้นทุกอย่างยังอีกไกลเหมือนเดิมครับ ขึ้นอยู่กับความ สม่ำเสมอ รอดูแล้วกันจะไปในทิศทางไหน <laughs> สองทีมจากแมนเชสเตอร์นะครับ โอเค เอาใจทั้งแฟนผีเอาใจทั้งแฟนซิตี้แล้วกันนะครับคิดยังไงบ้างจากนัดแรกของตัวเองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้และเดี๋ยวตามกดไลค์ให้ทุกเม้นเหมือนเช่นเคยกดหัวใจทุกเม้นเหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณมากๆครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ